สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราได้ที่นี่ที่ Up
To you
to You ครับผมที่วันนี้ครับชมรมผู้สูงอายุศูนย์อนามัยที่ 11 ได้เปิดตัวกิจกรรมใหม่ขึ้นมาภายใต้ชื่อคอนเซ็ปต์ที่ว่าชมรมผู้สูงอายุมิติใหม่
พี่ล้อ
ครับน้อง
แล้วผู้สูงอายุมิติใหม่คืออะไรคะ
ผู้สูงอายุมิติใหม่ก็คือ ไม่รู้เหมือนกันครับที่ผมเองก็ไม่ทราบครับเดี๋ยวไปถามผู้รู้กันดีกว่าครับเขากำลังจะจัดกิจกรรมอยู่เลยตามมาครับ
ไปกันเลยค่ะ
ตามมาครับ เดี๋ยวไปรู้กัน ตอนนี้ผมอยู่กับพี่นาฏครับ ผู้ที่จะให้คำตอบได้ว่าผู้สูงอายุมิติใหม่คืออะไร สวัสดีครับพี่นาฏครับ
สวัสดีค่ะ
พี่นาฏครับคำว่าผู้สูงอายุมิติใหม่คืออะไรครับ
ค่ะ ชมรมผู้สูงอายุมิติใหม่นะคะ ก็คือการที่ให้ผู้สูงอายุสามารถดูแลตนเองได้ และก็สามารถที่จะดูแลเอื้ออาทรต่อผู้อื่นได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็สำหรับกิจกรรมในวันนี้มีอะไรบ้างคะพี่นาฏ
กิจกรรมในวันนี้นะคะ ของเราก็มีหลากหลายกิจกรรมนะคะ เช่น กิจกรรมที่ผู้สูงอายุลง ฝึกกล้ามเนื้อนะคะ เพื่อที่จะสามารถทรงตัวได้ แล้วก็ฝึกพัฒนาด้านสมองนะคะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมทำกับข้าวนะคะ เพื่อที่จะนำกับข้าวไปให้กับผู้สูงอายุที่นอนป่วยอยู่บนเตียงนะคะ แล้วก็ยังมี การที่ลงไปเยี่ยมบ้านนะคะ การลงไปเยี่ยมบ้านเพื่อที่จะดูแลผู้สูงอายุที่ติดบ้านติดเตียงนะคะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมอีกหลากหลายมากมาย เพื่อที่จะให้ผู้สูงอายุสามารถทำแล้ว สุขจากการทำอะค่ะ มีความสุขจากการทำอะค่ะ
ก็คงจะทราบความหมายกันแล้วนะครับ ว่าคำว่าผู้สูงอายุมิติใหม่คืออะไรนะครับ แล้วทีนี้นะครับกิจกรรมหลายอย่างแบบนี้เราไปดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมเขามีอย่างไรบ้างดำเนินงานอย่างไรบ้าง ตามผมมานะครับ ต้องขอบคุณพี่นาฏมากครับสวัสดีครับ ตามมาครับ สวัสดีครับลุง สวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กับลุงฉัตรชัยสิรินุพงศ์นะคะรองประธานชมรมผู้สูงอายุศูนย์อนามัยที่11ค่ะพี่ล้อคะตอนนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย
เราก็จะมาถามคุณลุงกันว่าท่านมีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกับโครงการนี้ครับคุณลุงฉัตรครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับโครงการนี้ขึ้นมาครับ
ก็โครงการนี้นะฮะเป็นมิติใหม่ของชมรมผู้สูงอายุนะครับ ก็เป็นการแบ่งปันนะฮะความสุขที่ ผู้สูงอายุเรามาร่วมกันอย่างนี้ แล้วก็แบ่งปันให้กับผู้ที่ อยู่ในบริเวณใกล้เคียง และก็สมาชิกของชมรมที่ ไม่สามารถที่จะมา ทำกิจกรรมปกติได้ครับ ถ้ากับเราได้ช่วยเหลือเขานะฮะในทางด้านจิตใจ
ครับผม
นะครับ
นี่ก็เป็นคำตอบจากท่าน ลุงฉัตรครับรองประธานชมรมผู้สูงอายุศูนย์อนามัยที่8ครับต้องขอขอบคุณคุณลุงมากครับ ครับผม
ยินดีครับ
พี่ล้อคะเดี๋ยวตามทีมเยี่ยมบ้านไปเลยดีกว่านะคะ
ครับ ได้ครับโอเคครับไปเราไปกัน
ถึงแล้วค่ะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อยากจะทราบว่าคุณพี่มีความรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจค่ะที่คุณหมอก็มาเยี่ยมคุณพ่อค่ะทำทุกสุขทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องกินยาพ่นยาค่ะ แล้วก็มีความที่ว่ารู้สึกว่าดีใจมากๆที่คุณหมอยังดูแลคุณพ่อและคุณแม่ที่ว่าอยู่เขต11นั่นนะยังดูแลตลอดถึงว่าทางบ้านทุกๆคนนั้นค่ะยังปลื้มใจมากๆค่ะ รู้สึกว่าดีใจ
ค่ะนี่ก็เป็นความรู้สึกส่วนหนึ่งของหนึ่งในผู้ดูแลสมาชิกชมรมผู้สูงอายุนะคะซึ่งแม้ว่าตอนนี้เราจะมีโครงการผู้สูงอายุมิติใหม่แล้ว แต่ว่ากิจกรรมดีๆอย่างนี้เช่นการเยี่ยมบ้านนะคะ ก็ยังคงมีต่อไปค่ะ ตอนนี้เรากลับไปหาพี่ล้อที่สวนอนามัยที่ 11 กันดีกว่าค่ะ ไปกันเลย พี่ล้อ
ครับ
ทำงานก่อนค่ะ
เอาน้องเห็นได้ไงเนี่ย
ค่ะสำหรับกิจกรรมผู้สูงอายุมิติใหม่วันนี้นะคะ ก็สรุปได้ว่าเป็นการเน้นให้ผู้สูงอายุได้ทำกิจกรรมร่วมกัน และมีความสุขจากการให้กับเพื่อนผู้สูงอายุด้วยกันนะคะ
เรื่องราวดีๆเล่าให้ฟังที่นี่สุขภาพดีอยู่ที่คุณ UP
To you.
to you สวัสดีครับ